เนาะ
จาก
มาสะสมบุญทานกันกับสถานลานบุญแห่งนี้
อนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติโยมนะครับในค่ำคืนวันนี้
เรียกว่ามาทำบุญร่วมชาตินะครับมาตักบาตรร่วมขัน มาปลูกร่มไม้ร่วมต้นมาสร้างกุศลร่วมกันกับวัดพระยืนพุทธบาทที่พลนะครับ
นะทาง จะสร้าง จะทำบุญสร้างกุศลจะสร้างทำ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยเนาะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้กันเลยนะครับเนาะหรือจะไป
ในวันนี้ก็เชิญ มาทำบุญ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านบนก็มีนะครับ
ก็ทำบุญสร้างกุศล
เชิญเลยนะยกเติม เชิญเลยนะครับ
กันตามกำลังศรัทธานะครับลูกหลาน
ขอให้มีความเจริญนะครับเจริญสุขเจริญสี
อนุโมทนาบุญพร้อมกับญาติโย
เจริญมั่งเจริญมี
มนะครับจะทำบุญถวาย
เจริญโชคเจริญชัย
สังฆทานก็เชิญครับ
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ
จะทำบุญถวายสังฆทานก็มี
ก็คืออายุ วรรณะ สุขะ
นะครับตอนนี้วัดแล้ว
พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ
จะเข้าไปถวาย
นิราชทุกข์หมดโศก
สังฆทานแก่โยมนะก็
หมดโรคหมดภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
จะ เจริญพร นะครับ
ทุกสิ่งทุกประการเลยนะครับ
โยมมาในค่ำคืนวันนี้
คุณพ่อใจพระคุณแม่ใจบ
จะทำบุญสร้างกุศล
ุ ญเนาะ
จะขอ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้นะพ่อนะ
จะสร้างกุศลจาก
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้นะจ๊ะ
มาทำบุญกัน จะเชิญนะครับคุณโยมนะ
หรือทำบุญกับสถานลานบุญโน
ในหมู่บ้านวันนี้ขอเรียนเชิญจากคณะศรัทธา
มาติดผ้าป่าลอยฟ้ากันอีกแล้วนะครับ มาทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมขันนะครับ
ญาติโยมทุกท่านเดินทางมา
เกิดชาติหน้าฉันใดนะครับ
ยังวัดวัดก่อนกันแล
จะได้เป็นคู่ครองกันทุกภพทุกชาติไปนะครับนี่นะครับเนาะกองการกุศลที่ได้สร้างได้ทำในค่ำคืนนี้
้วเราก็ทำบุญสร้างกุศลเราก็อธิษฐาน นะครับบุญมาจากกุศลที่เราได้ทำได้สร้างก็มีศรัทธาเชื่อตั้ง
นะครับ จะเป็นคารวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งหนุนนำให้เรานะครับ เมื่อเรามีทุกข์ก็จะได้พ้นทุกข์นะครับ
โมทนานะครับสาธุบุญกับ
เมื่อเรามีสุขก็จะได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป กับกองการกุศลที่เราสะสมกัน
คณะศรัทธานะครับญาติโยมใน
ดีแล้วนะครับเนาะ ซึ่งค่ำคืนนี้ท่านก็
วันนี
มาสะสมบุญกันกับสถานลานบุญของวัดพระยืนพุทธบาทยุคลกันได้เลยนะครับ
้ได้มาทำบุญสร้างกุศล นะขอได้มาปิดทองแผ่นพระนคร จะได้มาอธิษฐานได้มากราบไหว้ขอพร
ถึงสถานลานบุญกันแล้วนะครับเนาะ เชิญเจริญศรัทธากันเลยครับ
นะโมทนานะครับคุณโยมทางชั้นใน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
นะครับมาจากด้านในก็มีนะ
เลือกที่สวยๆนะครับนะ
ได้มา
ให้เลือกที่สวยๆจะได้กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธรังสีกัน
นะครับคุณโยมมา มายัง มาตามสะดวกภายในวัดศาสนา
นะครับ หรือจะไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสิทธิโมรี
ในโอกาส
หรือจะไปปิดทองรอยพระพุทธบาทคู่นะครับ
นี้นะครับขอเรียนเชิญเจริญ
หรือจะไปขอพรกับหลวงพ่อ พ่อปู่ฤาษี
ญาติโย
ทั้ง 108 นะครับ
มนะครับทุก
หรือจะขอพรกับเจดีย์สถาน
ท่าน คุณโยม เข้ามาแล
ซึ่งเป็นสถานลานบุญที่ศักดิ์สิทธิ์
้วก็เชิญครับคุณโยม โมทนาสาธุบุญกับ
อยู่คู่ บ้านคู่เมืองของชาวทุ่งยั้งในยอดเขาแห่งทุ่งยั้งแห่งนี้
ศรัทธาญาติโยมในโอกาส วันนี
มานมนานกันแล้วนะครับ
้ทำบุญสร้างกุศล
ซึ่งเราชาว
ญาติโยมนะโยม
คนอุตรดิตถ์นะครับ
กับกุศลจากการ
มากราบไหว้ขอพรกันทุกๆปี
อาภาลัง
นะครับ
นานัง
ซึ่งค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่
นานุปัสสัน
ที่ 5นะครับ
ที่เราได้ทำได้สร้างโลก
ที่จะมาสะสมบุญกันนะครับ
ที่ท่านจะกลัว
ผู้ใดยังไม่ได้
ต่อไปผู้มีทุกศรัทธานะโยมนะ
ทำบุญนะครับ มาสะสมบุญกัน
เชิญนะครับกับ
สถานทำบุญของวัดพระยืนพุทธบาทยุคล
ในโอกาสวันนี้ก็น
เอาแม่ ทำบุญหรือยังละจ๊ะ
กำลังศรัทธา
เดินกันมาสองคนไขว้หลังกันมาเล
โมทนาบุญกับคณะศรัทธาทุกท่าน
ยนะแม่นะ
นะครับโมทนาบุญกับคุณโยม
จะไปไหนแล้วนะ จะไปรถแล้วจะกลับละ
โยมได้มาทำบุญสร้าง้ร่วมทำบุญและร่วม
โอ ยมาเที่ยวพอแล้วแม่ เมื่อยแล้วสิ
ถวายไว้ยังทางวัดพระ
นะครับ
ในโอกาส
แม่จะกลับแล้วขอให้เดินทางกลับด้ว้ยความปลอดภัย
วันนี นะครับโมทนาบุญกับคุณโยมสำนวย
ทั้งไปและกลับนะครับขอให้รวยทรัพย์
มีหัวก็ได้มาทำบุญ
ทั้งกลับและไป อนุโมทนาบุญนะครับที่มาสะสมบุญกัน
นะครับบุญ ทำบุญสร้างกุศลทำบุญ
หรือมาจับจ่ายใช้สอยสถานทำบุญอย่างนี้
กับเครื่องมุงหลังคา
ให้พ่อค้าแม่ขาย ได้
ในโอกาสวันนี้นะครับก็
ค้าขายให้มีกำไรกันมากมาย นะครับ
อนุโมทนา
ทำบุญกันนะครับนะ
บุญกับคณะศรัทธาคุณโยมนะครับที่
ทำบุญกันก่อนสร้างกุศลกันก่อนนะครับ ผลบุญจะหนุนนำค้ำจุนให้เราเนี่ย
เดินทางกันมากันแล้วก็
มีความปรารถนาสิ่งใดก็
ทำบุญได้เลยนะโยมเนาะ
สมความปรารถนาที่ท่านตั้งจิตตั้งใจ
เดินทางมากันแล้วก็
อธิษฐานกันนะครับ ไม่ว่าจะกองการกุศลใดๆที่ท่านปรารถนาจะกระทำนะครับ
บุญมาได้เลยครับ มากันแล้วเราก็ทำบุญสร้างกุศล
เชิญเลยนะครับ เชิญ ที่จะกระทำ
นะครับทางด้าน
ในกองการกุศล
ใจ
ที่ทางวัดได้จัดเตรียม
นะ โยมนะ
รองรับ
โยมนะปัจจัยก็ใส่ตู้
พวกพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะมาสะสมบุญกัน
นะครับโมทนาบุญกับคุณโยม
นะครับหรือจะไปเจอภาพพระพระพุทธมนต์นะครับ
ลูกหลานท่านก็ได้มาทำบุญ
กับพระเกจิอาจารย์นะครับ โน่นนะครับทางด้าน
นะครับกุศล
บน ทางด้านลานกว้างนะค้รับหรือจะไปยกพระเสี่ยงทายนะครับหรือจะ
ในโอกาสวันนี นะครับ คณะศรัทธาคุณโยมท
ไปเสี่ยงในซิมซีนะครับกันก็ได้นะครับ
ุกท่านนะครับเข้ามาทางด้านในก็นะคุณโยมนะ
หรือจะไปทำบุญถวายสังฆทาน
โมทนาสาธุบุญกับคณะ
กันก็ดีนะครับ ซึ่งค่ำคืนนี้
ศรัทธานะครับจะอธิษฐาน
ทางวัดพระยืนยังรองรับแรงศรัทธาจากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ จะปิดทองแผ่นวันปิดทอง
ที่ได้เดินทางหลั่งไหลกันเข้ามา
นะครับก็เรียนเชิญเจริญพร
กันทุกท่านทุกๆคนบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้เลยนะครับเนาะ
เป็น มากันในนะ
เชิญนะครับตามกำลังทรัพย์
โยมเข้าไปทางด้านในก่อนนะโยมนะ
ตามกำลังศรัทธาของเราเลยนะครับ
โมทนาสาธุกับคณะศรัทธา
มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะครับเพราะว่าทางวัดได้
ญาติโย มในโอกาสวันนี
จดไว้ว่าราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วแต่เราจะทำกันนะครับ
้นะครับบูชาดอกไม้ ธูปเทียนทองกันนะคุณโยมนะ
บาทหนึ่งก็ทำได้2 บาทก็ทำได้ อาลูกทำบุญหรือยังละลูกนะ
อธิษฐานด้านหน้านะครับด้านใน
ทำบุญหรือยังลูกก็จูงแม่มาเลยเนาะ
จะทำบ
ชวนุพ่อมาสะสมบุญกัน
ญแผ่นกระเบื้องมุงหลังคา
มาทำบุญทุกชาติมาตักบาตรพ่อกันนะลูกนะ
จะก็อธิษฐานนะครับความชื่อความเสียง
เนาะสะสมบุญกัน
ว่านามสกุลไว้นะโยม
เรียกว่า บุญทุนนะครับ
เขียนชื่อนะครับนามสกุล
บุญที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาตินั่นเอง
ในโอกาสวันนี้ก็เรียนเชิญ
นะครับ ทางโฆษกก็ไม่มีอะไรนะครับมีหน้าที่ที่ทางออกบอกทำบุญนะครับว่าตรงนั้น
เปลี่ยนมุมมั่ง
ทำสถานทำบุญอย่างนี้ตรงนี้ทำสถานทำบุญอย่างนั้นนะครับสะสมกันไปนะครับ
มายังฝั่งวัดพระนอนในโอกาสคืนนี
สถานลำบุญที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ก่อนจะไปใครจะกลับติดพระป่าลอย้ฟ้ากันก็ได้นะครับ
นะก็เชิญนะครับเชิญครับคุณโยม
คนละเล็กละน้อยนะครับ ได้ทำบุญพระป่าลอยฟ้าแล้วรอดกันทุกคนเลยครับเนาะ
ก็โยมแม่ ออกมาจากวัดพระนอน
เดี๋ยวพระเดชพระคุณที่
เรามาทำบุญสร้างกุศลปิดทอง
จะมาแจกพระนะครับ
ไม่ประทับรอทางญาติโยม นะโยมนะก็เรียนเชิญครับคุณโยมมา
หมดเวลาไปแล้วนะครับวันรุ่งพรุ่งนี้
ในโอกาสวันนี้
ก็เจอกับท่านใหม่นะครับ
เป็นสร้างบุญสร้างกุศล
ค่ำคืนนี้ก็หมดเวลาของท่านไปแล้วให้ท่านได้พักผ่อนนะครับ
ครับวันนี้นะ นะครับคณะศรัทธาสาธุช
ก็ ตอนนี้ก็ยังมีเวลากันอยู่นะครับมาสะสมบุญกันเอา
นในโอกาส วันนี
นะครั้บ
นะครับที่
ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ
จะได้ ทำบุญสร้างกุศลกันทำบุญกันทางวัด
หรือว่า คนต่างจังหวัดนะครับ
พระผู้เป็นพ่อค้า
เชิญเลยนะครับ
วัดสร้างนี้นะโยมนะ
สะสมบุญเอา เพราะว่า
นะครับทำฝั่ง
รับ ข่าว
นู้นเสร็จแล้วก็
สารนะครับว่าจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานี้
ข้ามมาฝั่งด้านนี้จะ
มีงานบุญใหญ่นะครับเปิดแล้วนะครับ
ทำบุญทำกุศลกันต่อนะครับ โมทนาสาธุกับคณะ
ครับคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่ 5นะครับ
ศรัทธา
ซึ่งบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
สาธุชนญาติโย
ที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา
ม มาในโอกาส
นะครับ หลั่งไหลกันเข้ามาสะสมบุญกัน
นี้ นะครับ ทำบุญถวาย
สถานลานบุญแห่งนี้นะครับ
สังฆทานก็เรียนเชิญนะโยมนะ
ยังมีเวลาสะสมบุญกันนะครับเชิญเลยนะครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองทางด้านกองอำนวยการของเรา
นะครับโมทนาสาธุกับคุณโยมทุกท่าน
หรือจะ เข้า
เดินผ่านมาถึงกันแล
ห้องน้ำก็ด้านหลังของกองอำนว้ยการนี้นะครับเชิญตาม
วนะครับเดินจาก ดอกไม้ธูปเทียนทอง
อัธยาศัยของท่านเลยนะครับเนาะ
ท่านตามกำลังศรัทธาโมทนาบุญนะโยมนะ
ฐานลำบุญนี้ยังรองรับแรงศรัทธาจากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
นะครับไม่มีสถานนะ
กันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานลำบุญใดๆที่ท่านปรารถนา
มีขอให้บุญรักษา
จะสร้างกุศลผลบุญกันนะครับ
เทวดาเจ้ามาคุ้มครองกำลัง
เชิญทำตามกำลังศรัทธาของเรากันได้นะครับ
ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับคุณโยมเนาะ
ซึ่งค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่ 5นะครับ ที่เรา
โมทนาบุญกับคณะศรัทธาทุกท่านเดินทางมาถึงกันแล้ว
ปรารถนา นะครับจูงมือลูกจูงมือหลานมาสะสมบุญทานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานลำบุญใดๆก็เชิญ
นะครับก็ สร้างกุศลกันครับคุณโยม
ตามความปรารถนาของท่านนะครับนี่นะครับ
นา ญาติโยมจะถวายสังฆทานนะครับในโอกาส
แต่ว่าติดลอยฟ้า กันก็ได้นะครับ ติด
วันนี้ก็เชิญครับคุณโยมเนาะ
ป่าลอยฟ้านะครับ
คุณโยมมากันในโอกาสวันนี้
มา
นะครับเข้าไปกราบพระขอพรทางด้านในนะจ๊ะโยมนะเราทำเราสร้างบุญสร้างกุศล
นะครับเนาะ
กันตามกำลังศรัทธา
คนรู้จักเยอะนะครับ
โมทนาสาธุ
ก็จะไม่ทักทายก็อะไรอยู่นะครับเพราะว่า
กับคุณโยม ในโอกาสวันนี
เคยรู้จักมักจีกันมานะครับ
้นะโยมพ่อโยมแม่
เขาเรียกว่าอัธยาศัยเราดีก็มีคนรู้จักเยอะนะครับ
ญาติโยมทุกท่านที่จะ
ซึ่ง
ทำบุญถวายสังฆทานเนาะก็เชิญท่าน
ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ใดก็รู้จักกันหมดนะครับเพราะว่าเราเป็นคนไทย
นะโยมนะ จะทำบุญถวาย
เรียกว่าคนไทยด้วยกันนะครับ
สังฆท ทาน
อ่ะ
ในโอกาส
แม่มาสะสมบุญนะครับเนาะนี่บุญเลยครับเนาะ
นี้ โมทนา นะครับเชิญครับคุณโยมมา
สะสมบุญกันนะครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับถึงศาลบุญแล้วนะครับอย่าลืมทำบุญกันนะครับ
ถึงมาแล้ว ทำบุญ ทำ โมทนาบุญ
อย่างทศพลบอกไว้นะครับว่าทำบุญกันหน่อยนะครับ
จากคณะศรัทธา
ว่างๆก็มาทำบุญนะครับ
นะครับคุณโยมพ่อโยมแม่น้องอยู่ทางด้านโน้นนะครับนะ
หรืออยากจะฟังก็เนี่ยรออาจารย์ชาญหัวเราะให้ฟังนะครับเพราะแกเสียงเพราะสนอจับใจนะครับแต่ตอน้นี้
ทำบุญทำบุญ แล วเราก็
บางครั้งบางทีลิ้นแข็งนะครับ
เดินข้ามสะพาน
เพราะว่ารีบพูดกันมั่ง
บุญสะพาน
นึกไม่ออกกันมั่งครับเพราะว่าโอ้
นะครับมายังวัดพระนอนของเรา
หลายค่ำคืนแล้วครับ สมอง
ทางด้านนี้นะโยมนะอยู่ฝั่งด้านนี้
จำไม่ได้ นะครับ
จะห่างกันนิดนะครับไปสักหน่อย
ปั๊บ
วัดพระนอนนะครับวัดคุณน้องอยู่ทางด้านนี้
อยู่ประเทศไทยครับไม่อยู่
คุณพ่อคุณแม่ญาติโยม ลูกหลานที่จะทำบุญทำกุศล
นะครับเนาะ
ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจไว้วันนี้จะมา
ยัง ทันนะครับสะสมบุญกันครับยังทันนะครับ
ทำบุญสร้างกุศลกันก็เชิญเนาะนะครับ
ยังทันนะครับสะสมบุญกันยังเหลืออีกหลายวันวันนี้ก็เรามาถึงศาลบุญนะครับยังสะสมบุญกันได้นะครับ
มานะครับอยู่ฝั่ง เชิญ มาเลย มาตะเกียง เป็นแสงสว่างนะครับคุณโยมนะจะมาถวายสังฆทาน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังทรัพย์ของเรากันเลยนะครับ และแต่เราจะทำนะครับตามสถานบุญต่างๆที่ทางวัดได้จัดเตรียม
นะครับก็เรียนเชิญเจริญพรนะกับคณะ นะครับโมทนาบุญกับ
รองรับ แรงศรัทธาจากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
ท่านศรัทธาญาติโย ม
ที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาจะมาสะสมบุญกัน
ในโอกาสวันนี้ นะครับเจริญพ้ร
มาแล วแม่นั่งมองอยู่ตรงนั้นจะเอาอะไรดีวะ
ใจ
จะทำบุญอะไรดีเนาะเนี่ย
ก็อธิษฐาน นะโยมนะ
เลยบอกลูกบอกหลานว่าไป
จะถวายสังฆทาน
ทำบุญกับป่าลอยฟ้ากันนี่นะครับนะ
บูชาสังฆทาน
พ่อคุณใจพระแม่คุณใจบุญนะครับตั้งจิตตั้งใจอะไรแล้วก็สะสมบุญกันได้เลยทุกสถานลานบุญที่ทางวัดจัดเตรียมไว้นะครับ
ในโอกาส
นี่บอกให้หลานมาสะสมบุญ
วันนี้
พระป่าลอยฟ้านะครับ
มีจิตใจให้ศรัทธา
ส่วนกุศลที่ท่านได้ทำในนี้นะครับ
ถ้ามา
ขอเป็นคารวะปัจจัยเป็นใสสะสมนะครับหนุนนำให้ท่านนี้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
นะครับก็มา จะ ต้องผ้า
นะครับ ก่อนจะไปใครจะกลับแม่สะสมบุญไว้แล้วนะครับกับพระป่าลอยฟ้า มีความเจริญก้าวหน้าสูงสูงดังพระป่าลอยฟ้ากันเลยจ้ะ
โมทนาสาธุ คุณโยม ถึงแล
เนาะ นี่แหละครับอนุโมทนาบุญ
้วนะครับเข้ามาก่อนกัน
กับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
คุณโยมจะทำบุญ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้เลยนะครับเนาะ
จะทำบุญ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ
โยมนะครับคุณโยม
เพื่อจะได้นมัสการกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธรังสี
ป่า
นะครับ
เงินทองจะได้
หรือขอพรจากหลวงพ่อวิสุทธิโมรี
ไหล มาเทมา
ไปปิดรอยพระพุทธบาทคู่นะครับหรือจะขอพรกับพระปู่ฤาษีทั้ง108 ขอพร
ได้จากมาคุณโยม
กับ
เข้าไปปิด
หลวงพ่อพุทธรังสีนี้นะครับเป็นพระเก่าแก่นะครับสมัยกรุงสุโขทัยตอนต้นนะครับสวยสดงดงามเป็นเนื้อทองสำริดนะครับ ศิลปะวาดไม่เท่าตาเห็นนะครับ ไปชมบารมีท่านได้ขอพรท่านได้นะครับก่อนจะไปใครจะกลับนะครับ ตีฆ้องให้ดังๆเคาะระฆังให้กังวานนะครับ เพื่อจะได้รับข่าวสาร นะครับให้ถึง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินให้เขาจดชื่อเสียงเรียงนามของเรากันเอาไว้นะครับเขาเหล่านั้นจะได้มาเป็นความสุขให้แก่เรานะครับเมื่อทำบุญกันเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนาบุญให้แก่ท่านที่มาสะสมบุญในค่ำคืนนี้นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครนะครับ ขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองขอให้พบดวงแก้วขอให้แก้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอาในนามที่ต้องการเบื้องหน้า นะครับอนุโมทนา บุญสาธุสาธุสาธุครับเนาะ นี่แหละครับเนาะกองการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำไม่หนีไปไหนครับจะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะครับเรียก ว่าอริยทรัพย์นะครับทรัพย์ที่ติดตามตัวเราไปใครทำใครได้นะครับซึ่งค่ำคืนนี้ทางวัดพระยืนก็ยังรองรับแรงศรัทธาจากบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ได้เดินทางกันเข้ามา ณสถานลานบุญแห่งนี้กันเลยนะครับ มาแล้วนะครับเราขอบคุณใจพระแม่คุณใจบุญเนาะจูงมือลูกจูงมือหลานมาสร้างกุศลผลบุญกันทำบุญกันนะครับนะ ทำบุญกันนะครับ จำไม่ได้ซะแล้วเนาะตอน มาพาลูกพาหลานทำบุญกันนะครับเนาะสะสมบุญกันนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันได้เลยนะครับลูกสาวโตแล้วนะครับ ลูกสาวโตแล้วเป็นสาวแล้วนะครับ มาทำบุญกันอีกแล้วนะครับจูงมือลูกจูงมือหลานนะครับมาทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมขัน มาปลูกดอกไม้ร่วมต้นมาสร้างกุศลร่วมกันนะครับทำดีไว้ให้ลูกดูทำถูกไว้ให้หลานเห็น นะครับในค่ำคืนนี้เขาเหล่านั้นจะได้กระทำตามเป็นตัวเยี่ยมตัวอย่างของเราไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับพลเรือนก็สะสมบุญกันได้นะครับสถานการณ์บุญอย่างนี้ทำตามกำลังทรัพย์ทำตามกำลังศรัทธาของเรากันได้เลยซึ่งสถานการณ์นี้ไม่เลือก
จากติดพระ
ผู้ที่จะกระทำกันนะครับ
จากพยมนั้น
กราบไหว้บูชาขอพรหลวงพ่อพุทธรังสีเลยนะครับเนาะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเสร็จแล้วนะครับ
ใน ที่ใคร
กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธรังสี
ไม่ได้อะไร
ปิดทองรอยหลวงพ่อพุทธรังสีแล้วก็ไปขอพรหลวงพ่อวิสุทธิโมรีปิดทองหลวงพ่อวิสุทธิโมรีแล้วก็ไป
ได้เสื้อ ไว้อะไรนะ สาธุ
ปิดทองรอยประทับยืนนะครับรอยพระพุทธบาทที่พระพุทธองค์ทรงประทับไว้แก่พุทธศาสนิกชน ได้มากราบไหว้บูชาขอพรกันณฐาน ของวัดพระยืนพุทธบาทที่บนนี้ณยอดเขาเกาะเมืองยักษ์กันเลยนะครับ หรือจะทำบุญตามสถานะบุญที่ทางวัดจัดเตรียมรองรับนะครับ ศรัทธา จากคณะพ่อพี่น้องทุกคนทุกท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทำบุญพระป่าลอยฟ้า
แต่ไวไฟนี่มันทะลุวัดแล้วนะคุณซัน
ทำบุญกระเบื้องนะครับทำบุญ โอ่งนะครับโอ่ง ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นน้ำพระศรีมหาโพธิ์นะครับทำบุญโอ่งนะครับทำบุญดอกไม้ประดับหลังโตนะครับ ตู้เป็นทองนะครับ ลาไปโพโพทองนะครับเป็นพระเกียรติ โพ แม่นะครับทองคุณพ่อนะครับทำบุญให้กับพ่อกับแม่นะครับ เชิญเลยนะครับทำตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของเรากันเลยนะครับ บูชาดอกไม้ ธูปเทียนทองกันนะครับกับสารบุญนี้นะครับเชิญ ตาม อัธยาศัยที่ท่านจะกระทำกัน
ก็ได้เกิดพระพุทธเนาะในโอกาสค่ำคืนวันนี้นะครับ
จะกลับแล้วนะครับเยาวชนใจดีดีจะกลับกันแล้วหรือทำบุญกันหรือยังล่ะลูกนะ ทำบุญกันหรือยัง หันปั๊บเลย ทำบุญกันหรือยังลูกเนาะสะสมบุญกันนะลูกนะจะได้มีความสุขเป็นมงคลนะลูกนะ ก่อนจะไปใกล้จะกลับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ นี่แหละครับเนาะสะสมบุญกันมาเที่ยวทางนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมครับสะสมบุญกัน วัดที่อยู่พวกเราทุกคนนะครับทำบุญตามสารและบุญที่ทางได้จัดเตรียมรองรับแรงศรัทธา พ่อแม่พี่น้องมาแล้วแม่คุณใจช่างพ่อคุณใจบุญนะครับ เดินมากันทั้งครอบครัวนะครับมาตำบลตุ้มช่างมาตักบาตรร่วมขัน มาปลูกต้นไม้ร่วมต้นมาสร้างกุศลร่วมกันกับทางวัดพระยืน สวัสดีคน ขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองนะครับทำบุญกระเบื้องนะครับโน่นจะ แลกเหรียญเก็บสตางค์นะแม่โน่นเลยจ้ะเนาะด้านนู้นเลยนะแม่นะ เราตั้งจิตมาตั้งใจเราตั้งใจมาตั้งที่บ้านนะแม่นะ มาทำบุญกันนะ สะสมบุญกัน รวมกันครอบครัวนะครับหรือว่าสาธารณญาตินะครับมาทำบุญทำทานกันนะครับก็วันที่1ใหม่นี้นะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตามความปรารถนา ครับ ได้ ตั้งใจศรัทธา ตั้งใจ ครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ บูชาดอกไม้ ธูปเทียนทองก็สบายใจไม่ถอยนะครับเราตั้งจิตตั้งใจเราตั้งใจไม่นะ หากัน หาพระที่กันได้เลยนะครับ ที่นะครับ ใจต่อ ต่อให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางเข้ามาแล้วก็อย่าลืม บูชาดอกไม้ ไปนมัสการกราบไหว้ขอพรขอ อนุโมทนา ขอ อนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุโมทนาบุญที่จะมา เวลา ทางด้านสถานที่นี้นะครับ นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็น มาบูชาดอกไม้ที่เป็นทองด้านนี้ก็ได้นะขึ้นไปด้านบนก็ได้นะครับ ผู้ สัตว์ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ขอพร สี อายุ ผู้ดูแล ไทยตอนต้น ได้ ขอพรได้นะครับอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ นะครับให้ทุกคนของเรานี้ อยู่กันเป็นเท่า ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ลูกเป็นมาเป็น เป็น ไป ตลอด ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับส่งดอกไม้ธูปต้นสร้างกุศลร่วมกัน มาในวัดนะครับ
ยิ้มได้สนใจกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ดอกไม้สวยๆนะครับ ไปกราบไหว้ขอพร หลวงพ่อพุทธศรีหลวงพ่อวิ
ย ใจ
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะครับ พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหา
เธอ
ติโยสนัง อภิปุญญามานี่นะครับเนาะคำอธิษฐาน ที่ทาง เรา นะครับ เป็นยา ที่ท่านได้ตัดสรุปชอบ รักยิ่ง นะครับ ตั้งใจนะครับอธิษฐานจิตนะครับได้บุญกุศลต่าง
ไม่อยากเจอ
ประกาศ
ชอบเธอ
ไปให้ถึงกันนะครับ ขออนุโมทนาบุญทุกท่าน ขอให้ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยพยันตรายใดๆปรารถนาสิ่งประการใดขอสมความปรารถนา คิดสิ่งใดขอให้สมคิดปองขอให้ได้เงินได้ทอง นอนหลับขอให้ได้เงินนอนตื่นขอให้ได้ทอง
บูชาได้สุดแสนแสน
ทำกิจการงานใดแล้ว ขอให้
เกิดความรวยเล่นรวยตรงทาง
ร่ำรวยร่ำรวย มา ต่าง
อย่าบอกให้รู้ที่
ครับ พระอาจารย์ทศได้เทมาต่อ
เ
ต่อไปครับ
ก็
มาแล้วครับเนาะ ที่ข้าวที่ของมา
มองมาได้
ขอพร
โยมนะ
ใน
ดอกไม้ธูปเทียน
จากสถาบันบุญจากวัดพระนอนของเรา
ตอนนี้ก็
มากันแล้วก็เชิญนะครับจะทำบุญตรงไหน
มากันเรื่อยๆนะศรัทธาญาติโยม
นำทางชายไหล
มาไหว้พระกันตลอดค่ำ
มา
เข้าไป
ที่มาทำบุญซื้อโรงศพ
งานในด้านโน้นนะ
ให้กับ
ได้แต่ตัวเธอ
โยมนะ
คนยากคนจนครับเนาะ
แต่เวลายังมีอีก
เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับตัวของเรา
ไม่มากเท่าไหร่หรอกโยมสำหรับการ
เธอจน
ทำบุญ
ให้
ใจร้าย
ไหว้
เป็นการดี
เธอ
พระ
ครับเนาะ
แต่ว่าเวลาที่จะเข้าเที่ยว
ต่ออายุให้กับคนอื่นเขา ครับ
งานด้านใน
ก็เป็น
คอย
ยัง
บุญเป็น
ก่อนเลย
เหลืออีกเยอะนะโยมนะ
กุศลครับเนาะ
อีกนาน
เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับตัวของเราคนเจ็บใครป่วย
ดอกไม้ธูปเทียนทองคนละชุดไปไหว้หลวงพ่อพุทธ
ให้หายครับต่อร่างกาย
ศรี
จะเติมน้ำมันตะเกียง
ที่ ใน
เปิดประตู
เติมแสง
อุโบสถแห่ง
นรก
สว่าง
นี้
ให้กับตัวของเราก็ขอเรียนเชิญนะครับเนาะ
นะโยมนะ บางทีเราเกิดเราได้มาวันนั้นวันใหม่เราไม่ได้มาแล้วมันจะพลาดโอกาสดีๆนะ
ด้านไหน ก็เชิญชวนนะ ครับอยู่ตรงนั้นแล้วครับทำบุญทำกุศล
เธอมัน
เพราะว่าวัน
ก็ต้อง
มันผ่านไปเร็ว
นะครับ
สม
แป๊บเดียวนี่ผ่านมา
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
เสร็จไปแล้วหมด